สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ
没事，快点打。
วันนี้เรากลับมาเล่นเกม Mahjong Way 3 Plus จากค่าย PS กันอีกเช่นเคยเลยนะคะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ห่างหายไปสักพักหนึ่งเลยนะที่ซ้อไม่ได้เล่นนะ วันนี้เราจะกลับมาเล่นเกม Mahjong Way 3 Plus ในค่าย PS นะคะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยซ้อก็เลือกเล่นในเว็บ slotmybet นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเว็บสล็อตที่ยอดเยี่ยมมากๆ และเป็นเว็บสล็อตอันดับหนึ่งตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ชื่อว่า slotmybet นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะซื้อสไลด์นำโชคกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะ ซื้อกันไปเลยที่ 600 บาทนั่นเองนะ แล้วก็ลง bet เดิมพันกันไปที่ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็ให้เขาหมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะ เขาก็จะมีอัตราการคูณต่างๆ อยู่ด้านบนนั่นเองนะคะสำหรับเกม Mahjong Way 3 Plus นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซอก็คิดถึงเกม Mahjong Way นั่นเองนะ ก็เลยเอ๊ะมาเล่นกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะคะ เล่นกันเพลินๆในวันหยุด แบบ holiday แบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าใครไปไหนกันหรือเปล่า แต่สำหรับซอแล้ว ก็ขอ bye bye ก่อนละกันนะคะ พักนี้ก็คือไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็ขออยู่บ้านพักผ่อนละกันนะ แล้วก็เล่นเกมสล็อตนั่นเองนะคะ มา ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งครั้งนะคะ เราจะมาดูกันซิเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะคะ ก็ ลง bet แบบทีละ10 บาทนะ ก็ไม่ได้ ลงเยอะมากนะคะ ทุกคนก็ลองมาเล่นกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเกม Mahjong Way 3 Plus จากค่าย PS นะคะ ในช่อง slotmybet นั่นเองนะ ซึ่งซอก็จะแปะลิงก์สำหรับการเข้าเกมเอาไว้ให้ทุกคนในใต้คอมเมนต์เลยนะ ซึ่งก็เข้ามาเล่นกันเลยนะคะ กดจิ้มลิงก์เข้ามาเลย แล้วก็รับรองว่า ได้สนุกกับเกมสล็อตนั่นเองนะคะ ในค่าย PS และช่อง slotmybet นั่นเองนะ มา ซื้อสไตร์กันอีกรอบหนึ่งอีก 600 บาทนะคะ ก็มาเป็นเหมือนการรีวิวเกม Mahjong Way 3 Plus ให้ทุกคนดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซอก็ลง bet ไปที่ 10 บาทอย่างที่บอกไปนะคะ มาเรามาหมุน free spin กันอีก 10 ครั้งเลยนะคะ เขาจะมีอัตราการคูณนะคะ ด้านบนเลย ตั้งแต่คูณ 3 ไปจนถึงคูณ 88 เลยนะคะ ซึ่งเป็นอัตราการคูณที่สูงที่สุดสำหรับ Mahjong Way 3 Plus นั่นเองนะ ซึ่งเขาก็เป็น Mahjong Way อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แตกออกมาจาก Mahjong Way 3 นะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่ดูกราฟิกต่างๆ แล้วดูแบบ ดูสวยงามนะคะทุกคน ก็จะมีเทพเจ้ามังกรเนี่ยออกมาคอยช่วยให้เราเนี่ยเกิดการหมุน free spin นั่นเองนะคะ ก็เป็นอีก อย่างหนึ่งที่เราเนี่ยสามารถที่จะได้ลุ้นเงินรางวัลนั่นเองก็คือเทพเจ้ามังกรนะ เขาจะช่วยเราให้เกิดการหมุน free spin นั่นเอง free spin เยอะเท่าไหร่เราก็จะได้ตัวเงินมากเท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ถือว่าชิลๆสบายๆในวันหยุดพักผ่อนแบบนี้ก็ถือว่ามาเล่นกันให้ดูแบบสบายๆนั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกม Mahjong Ways 3 Plus ก็ลองดูที่ซ้อลูซี่เล่นดูก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าไปเล่นจริงๆนั่นเองนะ ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ เราลง bet เดิมพันไปทีละน้อยๆก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเรา มือขึ้นมาไหร่เราก็ค่อยเพิ่ม bet เดิมพันไปนั่นเองนะคะสำหรับซ้อนี่ก็ถือว่ามาเล่นให้ดูแบบเบาๆกรุบกริบในวันพักผ่อนนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวซ้อจะแปะช่องทางการเข้าเกมช่อง slotmybet ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลย และอีกอย่างหนึ่งฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยซ้อจะมาเล่นเกมอะไรในค่าย PS อีกก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอเล่นให้ดูเพียงแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ
碰乜鬼嘢啊！碰走晒我啲靚牌。
บ๊ายบาย